แม่นาง ไม่ร้องไม่ร้อง กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆนะก็กราบสวัสดีลุงป้านาแล้วก็ พี เอฟ ซี ที่น่ารักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆก็สำหรับวันนี้พี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆนะ พี่ๆครับตอนนี้ผมอยู่ยังหน้าเมืองลับแลนะพี่ๆนะพี่ๆจะเห็นนะตอนนี้ <coughs> น้ำเนี่ยไหลแรงมากๆเลยนะครับพี่ๆนะก็ เลยถือโอกาสนะพี่ๆนะเข้ามาหาวันนี้แล้วก็เคลียร์ปัญหาให้มันเสร็จสิ้นภายในวันนี้ด้วยนะครับพี่ๆนะก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์ไปถึงไหนแล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยได้ไม่ได้เข้ามาวันหนึ่งนะวันหนึ่งสองวันเนี่ยประมาณนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้คือน้ำไหลแรงมากๆผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือว่า เป็นอะไรกันหรือเปล่านะพี่ๆนะโอเค เดี๋ยว ผมจะเดินลาดตระเวนนะ หากันนะว่าจะมีใครเนี่ยออกมาบ้างไหมนะพี่ๆนะก็ก่อนที่เราจะไปก็ฝากพี่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่ๆนะ ไปกันเลยดีกว่าปะ ก็นี่เลยนะครับพี่ๆสภาพที่ อ่ามีน้ำ เราจะเรียกว่าอะไรเดีย เรียกว่าน้ำป่าไหลหลากเลยก็ได้นะเพราะว่ามัน ใหญ่แล้วก็น่ากลัวเอามากๆเลยนะครับ ปกติน้ำไม่เคยขึ้นมาเลยต้นไม้ต้นนี้นะ ดูดิ มันซัดขึ้นฝั่งกันอย่างนี้เลยอ่ะพี่พี่ โอ้โห ขึ้นมาสูงมากๆเลยนะพี่ๆดูดิ นี่รอยเก่าขึ้นมาแบบถึงนี่เลยอะ ปกติตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาไม่ถึงนะพี่ๆนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำครั้งนี้เนี่ยฝนน่าจะตก แรงเอามากๆเลยนะครับพี่ๆ โอ้โห น้ำขึ้นมาไม่ธรรมดานะพี่นะ ขึ้นมาปกติผมจะเดินไปถึงนู่นเลยนะ แต่ตอนนี้น้ำ ทะลักขึ้นมาถึงนี่เลยอะ แสดงว่าฝนเนี่ยคงต้องตกหนักมากๆแน่ๆเลยนะครับพี่ๆ น่ากลัวมากเลยดูดิ เฮ้ยพี่พี่ ใครวะ นู่น ใครอะพี่พี่เหมือนจะเป็นผู้หญิงด้วยนะ ต้องต้องมีต้องเป็นใครสักคนหนึ่งเลยพี่พี่ มองจากระยะไกลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดีกว่า คือใครวะ คือใครอ่ะ อืม อืมพี่ ใครไม่เห็นวะ ใครไม่เห็นแก้วคำเลยนะพี่พี่นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็เราเข้าไปหาเขากันดีกว่านะ ตอนนี้ผมได้อยู่ใกล้กับเขามากๆเลยนะ โอเคพี่ ขอให้ไม่ใช่ไม่เป็นผีบงผีป่านะ จะเข้าไปแล้วนะพี่นะ แม่นาง ไม่ร้องไม่ร้อง ใช่ ข้าเอง แม่หญิงแก้วคำ ข้าได้เอง
ไม่จะไม่ได้เจอเจ้าแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องข้าเองแม่หญิงแก้วคำ ข้ามาที่นี่บ่อยจะตาย
แต่ข้าไม่เห็นเจ้า ไม่เป็นอะไรเลย
ข้าไม่ค่อยสบาย ไม่ต้องร้องแล้วนะแม่หญิงแก้วคำ
ข้าเศร้าใจเหลือเกิน
เป็นอะไรเหรอแม่หญิง ไม่ แม่หญิงคิดว่าแม่หญิงจะไม่ได้เจอผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ข้าคิดว่า ไม่ได้เจอเจ้าแล้ว
ไม่ใช่ผีป่าที่ไหนนะพี่ๆนะแม่หญิงแก้วคำเองนะพี่ๆ ผมคิดว่าผีปงผีป่าที่ไหนไม่ใช่นะแม่หญิงแก้วคำเองนะครับ แม่หญิง วันนี้เป็นไงมาไงถึงออกมาได้ล่ะ เพราะผมมาทุกวันเนี่ยหลายเดือนเป็น ถึงปีไหมไม่ถึงเนาะ ผมไม่เจอแม่หญิงเลยอ่ะแม่หญิงเป็นไงมาไงถึงออกมา ได้
ข้า ตั้งแต่ข้าอยู่ที่นั่นข้า เมื่อข้าออกมา ข้ามักจะ ไปตามลำธารที่ที่มีน้ำใหญ่ๆ เพื่อหวังว่าจะได้เจอกับน้องสาวของข้าบ้างแต่ข้ากลับไม่พบเจอนางเลยข้าไม่รู้ว่านางเป็นอย่างไรบ้าง
นาคินีเหรอ
ใช
ก็ตั้งแต่แม่หญิงไปจำศีลนะข้าก็ไม่เจอนาคินีอีกเลย
่ ข้าตั้งแต่ข้าออกมาข้าก็เฝ้าตามหานางมาตลอด ข้าไปทุกๆที่ที่มี แม่น้ำลำธารเพื่อที่จะได้พบกับนางข้าหวังว่านางจะอยากพบข้าบ้าง
อืม
ข้าออกเดินทางวันแล้ววันเล่า เมื่อยาม ใกล้มืดข้าก็กลับไปยังบ้านของข้า
แม่หญิง แม่หญิงเจอดีมือบ้างไหม
ข้าไม่เจอดินนี่เลย ข้าไม่รู้ว่านางเป็นอย่างไรบ้าง
<coughs> ตอน <coughs> ตอนนี้นะที่เออแม่หญิงแก้วคำนะ ผมเนี่ย เข้ามาทำภารกิจเนี่ยเหมือนประมาณว่าตอนเนี้ย เอ่อ ผมไม่รู้ว่าแม่หญิงแก้วคำรู้จักกับท่านสิทธิ์ไหมนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านสิทธิ์เนี่ยกับดิมือเนี่ยเขาเป็นคู่ครองกันแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ย ท่านสิทธิ์เนี่ยเหมือนแก น่าจะติดสุราจัดๆเลยอ่ะ แกทำร้ายร่างกายดิมือตอนนี้อ่ะ ทั้งทำร้ายทั้งเอาไม้ตีอะไรสารพัดเลยผมเลยอยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบตอนนี้เนี่ยผมต้องฝากแม่หญิงแก้วคำเนี่ยดูแลดิมือด้วยอ่ะ
ได้ ข้าจะช่วยท่านดูแลนาง
ผมกลัวว่าแกอะ ผมกลัวว่าแกจะกลับมา ทำร้ายดิมือ ผมอยากให้แกกลับมาเป็นเหมือนเดิมท่านสิทธิ์แกเป็นคนดีมากเลยนะแม่หญิงแก้วคำ แม่หญิงแก้ว
แล้วดีมืออยู่ที่ไหนหรอตอนนี้
เขาบอกว่าเห็นว่าบอกว่าอยู่บ้านท่านลุงอ่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าก็รับนางมาอยู่กับข้าเถอะ
แม่หญิง
ข้าจะดูแลนางเอง
แม่หญิงแก้วคำครับตอนนี้เนี่ยแม่หญิงแก้วคำเนี่ย จำศีลเนี่ยสำเร็จหรือยังหรือว่าครบหรือยังครับ
ข้าจำศีลครบแล้ว
งานตอนนี้นาคินีก็มีโอกาสที่จะอยู่กับ แม่หญิงแล้วใช่ไหม
แต่ตั้งแต่ข้าออกมาข้าก็ไม่พบนางเลยนะด้า ข้าไปทั่ว เพื่อที่จะตามหานางแต่กลับไม่พบนางเลย
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมืองบาดาลหรือเปล่าแม่หญิงดูน้ำสิ มัน ดูน้ำดิว่ามันเป็นสีที่ขุ่นแล้วก็ ใหญ่มากๆเลยมันแปลกมากๆเลยนะแม่หญิง
ก็ช่วงนี้มันคงจะเป็นช่วงหน้าฝนด้วยแหละ ข้าหวังว่าขอให้นางปลอดภัย ข้าเองถึงข้าจะ จำศีลครบแล้วแต่ข้าก็คงไม่ได้ออกมาแบบนี้ ให้เจ้าเห็นบ่อยๆหรอกนะด้า
แม่หญิงไม่ไปเที่ยวบ้านผมสักหน่อยเหรอ
ข้าว่าข้าอยากไปเยี่ยม พ่อกับแม่เจ้าอยู่นะ ข้าออกมาสองสามวันนี้ข้าจะออกมา เที่ยวที่บ้านข้างนอก แล้วไปที่บ้านเจ้าก่อนได้หรือไม่
ได้
แล้วเมื่อข้ากลับไป เจ้าอาจจะไม่ค่อยได้พบหน้าข้าแล้วนะ ข้าคงไม่ได้ออกมาให้เจ้าพบบ่อยๆแล้วแหละ
ได้ครับแม่หญิงแก้วคำ
ตอนนี้คนที่ข้าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือนาคินี ข้าหวังว่านางจะมีชีวิตที่มีความสุข ไม่เจ็บปวดจากอะไร แต่ถึงแต่ข้า ตามหานางมาข้าก็ไม่พบนาง ข้าไม่รู้จะทำเช่นไรแล้ว
<coughs> เอาอย่างนี้ไหมถ้า ผมเจอท่านสอน เดี๋ยวผมจะถามให้ เออ แม่หญิงก็รู้จักกับท่านสอนนี่ อีกอย่าง แม่หญิงครับ
ว่า
แม่หญิงรู้ไหมว่าท่านสอนเนี่ยแกเนี่ย เอางี้ดีกว่าผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะแกเนี่ยเหมือนประมาณว่าชอบนาคินีไง แล้วก็แกสารภาพว่าแกชอบนาคินี แกก็ถูกปฏิเสธไปเพราะนาคินีเนี่ยอยากให้ อ่า กับอยาก ยังไงอะอยากเป็นแค่เพื่อนกับท่านสอนอะเพราะว่า เขากลัวว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไม่ยืนยาวถ้าเป็นแฟนกันอะไรประมาณเนี้ย
เหตุใดข้าจึง ลืมเรื่องพวกนี้ไป
ผมตอนแรกไม่คิดเลยว่าจะเป็นแม่หญิงแก้วคำอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ อ๋อ แม่หญิงแก้วคำ ไม่เคยมาไง ผมไม่คิดว่าจะเป็นแม่หญิงแก้วคำไง
ที่ที่มีลำธารข้าก็ไปมา เกือบจะหมดแล้ว แต่ข้าก็ไม่พบน้องสาวของข้า
วันนั้นผมไปยังหน้าเมืองลับแลอีกที่หนึ่ง ที่ อ๋อหินใหญ่ที่เราเจอกันบ่อยๆแม่หญิงน่าจะจำได้ผมเจอเสือสมิงด้วยนะผมนั่งอยู่บนต้นไม้เนี่ยผูกเปนอนรอ อาว่าจะมีใครออกมาที่ไหนได้ตอนแรกผมคิดว่าแม่หญิงแก้วคำแต่งชุดนี้เลยผมเจอเสือสมิงด้วยแล้วมันบอกกับผมว่า มันได้กัดกินร่างของแม่หญิงแก้วแก้วคำหมดแล้วผมเสียใจมากเลยตอนนั้นนะแม่หญิง ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงผมก็เลยลงมา เกือบโดนมันกินเหมือนกัน
โชคดีจังที่เจ้าไม่เป็นอะไร ช่วงนี้ในรอบชานหมู่บ้านของข้ามีแต่สิ่งอันตราย
ตอนแม่หญิงไม่
มีแต่ภูตผีปีศาจทั้งนั้น ข้าเอง ไปไหนมาไหนคนเดียว ก็ช่างอันตรายยิ่งนัก
แต่ก็ยังดีที่ แม่หญิงก็ ยังมีอะไรปกป้องคุ้มครอง
เจ้าคิดว่านาคินีอยากเจอข้าหรือไม่
ผมคิดว่าเขาก็อยากจะเจอแหละแต่ตั้งแต่แม่หญิงไปอ่ะ ไม่ได้เจอกันเลยผมก็ไม่ได้เจอกับนาคินีอีกเลย แม่หญิง
ข้าเป็นห่วงนางจริง
แม่หญิงครับ แม่หญิงพอจะบอกได้ไหมว่าตอนนี้เนี่ย อ๋อ ยังไงอะผมจะถามอะไรแม่หญิงเอาผมลืมไปเลย แม่หญิงที่แม่หญิงไปจำศีลเนี่ยแม่หญิงไปจำศีลมากี่ที่
ข้าก็จำศีลอยู่ที่เดียวนั่นแหละ แต่ถ้าวันไหนที่เจ้าไปและเจ้าไม่พบข้า ก็เป็นว่าข้าไม่ได้อยู่ตรงนั้น หรืออาจจะเป็นเพราะว่าข้าอยู่ แต่เจ้ามองไม่เห็นข้า
เพราะว่าแม่หญิงจำศีลอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วอยู่ที่นู่นแม่หญิงกินอะไรบ้างล่ะแม่หญิง
ข้าก็กินเพียงพวกผลไม้ ข้าก็ไม่ได้กินอะไรมากหรอก
ผมก็รู้สึกว่าแม่หญิงผอมแห้งลงไปเยอะเลยนะพี่ๆนะ ผอมบางลงไปเยอะเลยอะ
และช่วงนี้เป็นช่วงที่ไข้หวัดระบาดหนักมาก
ตอนนี้ผมได้กลับมาเจอกับแม่หญิงแก้วคำแล้วผมก็รู้สึกดีใจมากเลยนะแม่หญิง ไม่ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกับแม่หญิงอีกเนี่ยแม่หญิงหายไปนานมากๆผมรู้สึกคิดถึงแม่หญิงมากๆเลยอะ
ข้าเองก็ไม่คิดว่าจะได้พบเจ้าที่นี่ แต่โชคดีของข้าที่ได้พบเจ้า
มันดีมากเลยนะแม่หญิง
ข้าออกเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด ข้าเดินทางมาถึงนี่ โชคดีที่ได้พบท่าน ตอนนี้ข้าหิวเหลือเกิน ข้าจะไปหาอะไรกินก่อนนะ
ได้ครับแม่หญิงแก้วคำโอ้ยก็พี่ๆครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผมโชคดีมากๆเลยนะที่ได้เจอกับแม่หญิงนะแม่หญิงแล้วแม่หญิงจะกลับแล้วเหรอ
ข้าอยากไปหาอะไรกินสักหน่อย ข้าอยากกินผลไม้
ข้าไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ ข้าขอไปคนเดียวนะ แล้วข้าจะกลับมาหาเจ้าใหม่
แล้วเราจะได้เจอกันอีกทีตอนไหนแม่หญิง
ไม่นานหรอก อีกสักพักก็คงจะได้เจอเจ้า เจ้าก็จะได้เห็นข้า
ครับแม่หญิงผอมบางเยอะมากเลยนะพี่ๆนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะพี่ๆนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมเนี่ย โชคดีมากๆเลยนะครับพี่ๆนะที่ มีโอกาสที่จะได้เจอกับแม่หญิงแก้วคำนะพี่ๆนะซึ่งเราไม่ได้เจอกันเนี่ยเราๆ หกเดือนแล้วนะพี่ๆนะ วันนี้เหมือนแกจะจำศีลสำเร็จแล้วแต่ว่าแกบอกว่ายังไม่มีวี่แววที่จะได้เจอกับน้องสาวนาคินีของแกเลยนะพี่ๆนะ ก็หวังให้เขาเนี่ย เราจะได้เจอกันโดยเร็วไวนะพี่ๆนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองรักษาทั้งแม่หญิงแก้วคำทั้งแม่หญิงนาคินีนะครับพี่ๆนะ โอเคก็ ผมคิดว่า <coughs> แม่หญิงเอ้ยดีมือคงจะปลอดภัยขึ้นถ้าอยู่ในมือการดูแลของแม่หญิงนะเพราะว่า แม่หญิงแกก็พอจะมีฤทธิ์อำนาจที่จะทำให้ ท่านศิษย์แกเกรงกลัวนะพี่ๆนะ โอเค ก็พี่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยก็น้องดาก็จะต้อง จากลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะเพราะว่า ถ้าสภาพอย่างนี้ผมคิดว่า ผมคงจะไม่ได้เจอใครแล้วนะพี่ๆดูดิ แม่หญิงแก้วคำเดินไปโน่นไวมาก